สวัสดีวันนี้กับข้าวเหนียวมูนมะม่วง ซึ่งอยู่ในช่วงฤดูกาลที่หลายๆคนกำลังอยากทำข้าวเหนียว เป็นสูตรที่นุ่มข้ามวันไม่เสียง่าย เม็ดเงาสวย ไม่ใช้สารส้มมาฟังกันค่ะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าสู่ขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เคยทำข้าวเหนียวมูนเลย ฟังมนให้จบ เคล็ดลับง่ายๆ ทำง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้ เริ่มจากล้างข้าว ขั้นตอนการล้างข้าวสำคัญมากนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้สารส้ม แต่มนเน้นเป็นข้าวเหนียวเคี้ยวงู ปริมาณที่ใช้ หนึ่ง กิโลกรัม เปิดน้ำและล้างขยี้เบาๆแบบนี้ ล้างหลายๆน้ำ อย่าเสียดายน้ำค่ะ ล้างจนกว่ายางข้าวจะหมด เราสังเกตยังไง สังเกตว่าข้าวน้ำที่ล้างเริ่มมีความใส ล้างประมาณ สี่ห้า น้ำ ล้างไปเลย ไม่ต้องเสียดายน้ำนะคะ อย่างที่มันบอก ล้างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำใสอย่างที่เห็น ยางข้าวหมด การที่เราล้างยางข้าวหมด เวลาที่เรานึ่งและเวลาที่เรามูนจะทำให้ข้าวไม่เกาะติดกัน เม็ดข้าวเรียงสวย หลังจากที่แช่ข้าวประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้ว ทำการนึ่งข้าวเหนียว นึ่งประมาณ สิบห้า นาที เมื่อข้าวสุกเสมอกันแบบที่เห็นในคลิป กลับข้าว กลับข้าวแล้วนึ่งต่ออีกประมาณ สิบ นาที ในช่วงเวลานึ่งข้าวก็มีความสำคัญค่ะ นึ่งและกลับแบบที่เห็นในคลิป พอกลับข้าวเสร็จเราจะทำการนึ่งอีกประมาณ สิบ นาที เพื่อให้ข้าวสุกเสมอกัน และหลังจากนี้เราก็จะทำการมูน มูนกะทิรอในช่วงขั้นตอนนี้ ขั้นตอนวิธีการมูนกะทิไม่ยากเลย เริ่มจากเติมกะทิปริมาณ หนึ่ง กิโลกรัมลงไปในภาชนะที่เราจะใช้ในการคน เทลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนนี้มนใช้เป็นกะทิกล่อง เปิดไฟกลางอ่อน เคี่ยวอย่าให้น้ำกะทิเดือด เน้นเลยนะคะว่าอย่าให้กะทิเดือดหรือแตกมัน หากเราใช้กะทิสด ส่วนกะทิกล่องจะไม่ค่อยมีปัญหา เปิดไฟกลางอ่อน เคี่ยวประมาณพอเดือดถึงทำการเติมเกลือและน้ำตาลลงไป ปริมาณของเกลือที่ใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนชอบเค็มนิดก็เพิ่มได้ตามความเหมาะสม เกลือที่มนใช้ที่บ้านส่วนมากจะเป็นเกลือเม็ด เพราะจะช่วยทำให้อาหารรสชาติดี แต่ถ้าไม่มีใช้เกลือป่นได้เลย ส่วนน้ำตาลปริมาณที่ใช้ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม อย่างที่แจ้งเลยค่ะ ถ้าชอบหวานก็เพิ่ม ถ้าชอบหวานน้อยก็ลดลง คนจนกระทั่งน้ำตาลละลาย และแนะนำให้ทำการคนน้ำกะทิต่อไปเรื่อยๆ อีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เพราะส่วนขั้นตอนของน้ำมูลกะทิจะช่วยทำให้ข้าวเหนียวอยู่ได้นานไม่เสียง่ายค่ะ หลังจากที่ข้าวเหนียวสุกและน้ำมูลพร้อมแล้ว เทข้าวเหนียวลงในภาชนะที่ใช้ในการคนและค่อยๆเติมน้ำกะทิ ทำในช่วงเวลาที่ข้าวเหนียวยังร้อนและน้ำกะทิยังร้อนอยู่นะคะ จะช่วยทำให้ข้าวเหนียวมูนเข้าเนื้อไม่เสียง่ายและนุ่มเรียงเม็ดสวย ขั้นตอนนี้สำคัญจริงๆการทำตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงตอนนี้ ถ้ามองดีๆจะทำไม่ยากเลย สำหรับมือใหม่หรือคนที่เพิ่งเริ่มทำข้าวเหนียวมูนครั้งแรกก็ทำตามได้ง่ายๆ และจะได้ข้าวเหนียวที่มีความนุ่ม ไม่เสียง่าย เม็ดสวยอย่างที่มนบอก ไม่จำเป็นจะต้องใช้สารส้มเลย มองดูและทำตามค่ะ ค่อยๆเติมกะทิลงไปเพื่อ เพื่อช่วยทำให้ข้าวดูดน้ำกะทิได้มากที่สุด และช่วยทำให้ข้าวนุ่มนาน ไม่เสียง่าย เน้นย้ำเลยว่าใช้น้ำกะทิตอนช่วงที่ยังร้อนและข้าวเหนียวยังร้อนอยู่ จะทำให้น้ำกะทิรวมตัวกับข้าวได้ดีขึ้น และค่อยๆเติมน้ำกะทิทั้งหมด คนไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าใจร้อนนะคะ คนคลุกเคล้าเบาๆไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นในคลิป ในส่วนของปริมาณข้าวเหนียวและน้ำกะทิอัตราส่วน ถ้าใครที่ทำน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ แนะนำให้ใช้อัตราส่วนข้าวเหนียวต่อน้ำกะทิ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้เลย คำนวณง่ายๆ ส่วนความหวานก็ปรับเปลี่ยนได้ตามน้ำตาล ปริมาณที่เราต้องการหวานหรือเค็ม คนไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าน้ำกะทิกับอัตราส่วนของข้าวเหนียวที่มนแนะนำเท่ากันและเข้ากันเป็นเนื้อเดียวในแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่คลุกเคล้าจนเข้ากัน ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เรามูนข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้พักข้าวเหนียวประมาณ สิบ นาที โดยการปิดฝาภาชนะที่เราทำการมูนข้าวเหนียวไว้ และหลังจากที่ผ่านไป สิบ นาทีค่ะ ทำการเปิดข้าวเหนียวมา จะเห็นเลยว่าข้าวเหนียวที่เราทำการมูนเรียงเม็ดสวยแม้เราจะไม่ได้ใช้สารส้ม และมีความเงาเหมือนกับที่ซื้อในร้านค้า ขั้นตอนนี้เราจะทำการกลับพลิกและคนข้าวอีกรอบ ถ้าใครที่ถนัดใช้ถุงมือใช้ถุงมือได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไม้พายเหมือนที่มนทำ มูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็ได้ข้าวเหนียวมูนที่มีเม็ดเงาสวยและเก็บได้นาน มนบอกเลยว่าสูตรนี้นุ่มข้ามคืนอย่างที่บอกจริงๆ ในส่วนของน้ำราดหน้าข้าวเหนียวก็ทำไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากเทน้ำกะทิปริมาณเล็กน้อยลงในภาชนะที่เราจะใช้ในการคนน้ำราด และทำการเติมแป้งข้าวเจ้าลงไป ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดเตานะคะ คนจนกว่าแป้งข้าวเจ้าจะละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำกะทิก่อนถึงจะทำการเปิดเตา และใช้ไฟอ่อนๆ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟแรงเลย เดี๋ยวน้ำกะทิจะไหม้ซะก่อนนะคะ เมื่อรู้สึกว่าแป้งข้าวเจ้าและน้ำกะทิละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้ว เติมส่วนกะทิที่เหลือและทำการเติมเกลือลงไป คนให้เกลือละลายและน้ำกะทิมีความร้อนเป็นไอขึ้นมารู้สึกเดือดแบบนี้ปิดเตาได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับน้ำราด ทำการตักราดกับข้าวเหนียวมูนสูตรที่มนแนะนำทำบอกเลยว่าฟินมาก สูตรนี้เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับหลายๆคนที่ต้องการทำทานเองและอยากได้ข้าวเหนียวรสชาติถูกปาก สวยนุ่มและเก็บไว้ทานได้นาน หลายๆคนจะเห็นเลยว่าข้าวเหนียวที่มนทำขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยาก มือใหม่ทำได้จริงๆ ย้ำอีกครั้งว่ามือใหม่สามารถทำได้จริงๆ ได้ข้าวเหนียวมูนที่รสชาติถูกปากและความสวยถูกใจแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแชร์กันเยอะๆนะคะ